กันที่หลังจากที่เราเทคานเสร็จนะครับ นี่ครับ เทคานเสร็จแล้ว ถอดแบบ คานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สามสิบเซนนะครับตัวนี้ นี่ครับอ่าสามสิบเซน ถูกต้องครับตัวนี้ความลึก สามสิบเซนครับโอเคได้อยู่ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เราจะทำการเสียบแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นเออไม่ใช่อ่าแผ่นสำเร็จรูป มันเป็นแผ่นสำเร็จรูปอันนี้จะเป็นอ่าน่าจะเป็นแผ่นแผ่นแบบกลวงนะครับ hollow core อ่าก็สั่งมาจากโรงงาน อันนี้ก็ขนาดความอ่า อ่า ขนาดความสูงนะครับและความหนา ไม่ความกว้างความสูงก็ได้ยี่สิบห้าเซนครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ มีขนาดอ่า เจ็ด เจ็ดจุดห้าเซนนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดห้าเซนอ่าข้างล่างข้างบน ข้างบนสี่เซนนะครับสี่เซนติเมตรโอเค แล้วก็ อันนี้นะครับจะนำไปเสียบในร่องนี้เนาะ นี่ ร่องนี้ อ่าร่องนี้นะครับก็คือแผ่นเสียบกันเลย เสียบไปในร่องเป็นร่องๆไปเลยนะครับ ขั้นตอนของการทำงาน ก็เดี๋ยวผมจะลองวัดดูเนาะว่าระยะในการเสียบแผ่นอ่า มันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อันนี้ระยะของ ระยะของอ่าความยาวของแผ่นพื้นเนาะ สองเมตร สองเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรเนาะทีนี้เราจะมาดูนะครับ ช่องว่างที่ช่างเขาเว้นไว้เนี่ย มันได้ไหมนะครับเออมันมากกว่าหรือน้อยกว่าเนาะ นี่ผมก็จะวัดข้างล่างให้เนาะ ครับ อ่าสองเมตรเก้าสิบสองพอดีนะครับ เป๊ะๆเลย อันนี้ถือว่าผ่านนะครับแบบนี้ อ่าอันนี้ก็คือขั้นตอนการเช็คก่อนที่จะเสียบแผ่นพื้นนะครับ อ่าหลังจากที่เสียบแผ่นพื้นนะครับ ก็จะมีการอ่า เอาทับหลังนะครับทับทับหลังสำเร็จรูปมาวางข้างบน หลังจากที่อ่า เสียบแผ่นพื้นจบเนาะแผ่นพื้นก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เอาทับหลังวางข้างบนปิดท้ายนะครับ อ่าแล้วก็เกาปูนก็ จะเป็นขั้นตอนในการ ทำรั้วโครงการนะครับ อ่าของโครงการนี้คร่าวๆนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ เราอยู่กันที่กำแพงอ่ารั้วโครงการนะครับ วันนี้อยู่กับอ่างานรั้วของช่างเดชาครับ วันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับอ่าอยู่ที่ก่อนที่จะวางแผ่นพื้น ตอนนี้ ช่างเขาได้วางแผ่นพื้นเสียบกับอ่าเสาของรั้วโครงการเรียบร้อยนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็ต้องเช็คก่อนที่จะวางแผ่นพื้นนะครับ ก็คือเช็คความสูงเนาะ ความสูงของเสานี่นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ครับสองเมตรนะครับ โอเคได้สองเมตรถือว่าพอดีนะครับเป๊ะๆเลย เพราะว่าแผ่นพื้นที่เราวางนะครับ อ่าความสูงของมันจะอยู่ที่ชิ้นละยี่สิบห้าเซนนะครับก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคูณยี่สิบห้าเท่ากับสองเมตรนะครับตัวนี้ก็พอดีครับถือว่า อ่า ความยาวนะครับพอดีกันเลยความสูง แล้วก็หลังจากที่วางเสร็จนะครับอ่าเราก็จะต้องเกาปูนนะครับ บริเวณรอยต่อระหว่าง จุดเชื่อมนะครับแผ่นพื้นกับเสาของ อ่าเสาของรั้วโครงการนะครับตัวนี้ นี่ครับแล้วก็เการะหว่างคาน อ่ากับแผ่นพื้นแผ่นล่างสุดนะครับตัวนี้อันนี้คานนะครับเกาตามรอยต่อตรงนี้เลยครับเพื่อปิดรูนะครับ อ่าแล้วก็บริเวณนี้ นะครับก็ต้องเกาด้วยเหมือนกัน แล้วก็บริเวณข้างบนสุดนะครับ ระหว่างอ่าแผ่นพื้นข้างบนสุดนะครับข้างบนนี้ก็ต้องเกานะครับอ่า ครับตรงรอยต่อแล้วก็ คืออย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นการออกแบบมาใหม่นะครับของทับหลังครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นแบบเก่าแบบเก่านี่คือ มันจะเป็น อ่าเฉพาะชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เลยจะไม่มีจะไม่เชื่อมต่อกับอ่าแผ่นพื้นด้วยนะครับอ่ามันจะคนละชิ้นกันแยกกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราได้แบบมาใหม่นะครับก็คือ แบบทับหลัง ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่ อ่า ทั้งหมดนี้เลยนะครับยี่สิบห้าเซนเนี่ยครับอ่าตัวนี้เลย ก็คือจะเสียบเข้ากับอ่า รูอ่าร่องของเสาตัวไอด้วยนะครับพอดีเลยครับก็จะทำให้อ่าการทำคานรั้วโครงการเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับตัวนี้ถือว่าดีเลยครับแบบนี้ครับ โอเคครับถือว่าดีครับแบบนี้ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างนะครับที่กำลัง เกา อ่าเกาเสาอยู่ครับเกาเสารั้วโครงการแล้วก็กำลังเกาบริเวณรอยต่อระหว่างคานกับแผ่นรั้วโครงการนะครับ อ่าแผ่นพื้น ครับ ก็หลักๆนะครับก็ งานรั้วโครงการนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับโอเคครับ ครับขอบคุณครับ